ครับ กับผมนายบุญส่ง นรสารครับ ได้มาเป่าสะไนมื้อนี้ สะไนสร้างสรรค์ได้จากเขาควาย หรือว่าเขาควายเผือก เขาควายดอนเฮานะ แต่โบราณเฮา ไว้ถ้าเป่าบวงสรวง ยามเลี้ยงศาล เลี้ยงแม่นางเทียม ศาลเจ้าพ่อดงภูดิน เอาหลายๆ หม่องไป ทั่วไปแล้วก็ได้เฮ็ดเขาควายดอนนี่ ทำมาจากสะไนนี่จากเขาควายดอนได๋ ก่อนที่เฮ็ดได้ต้องต้มก่อนได๋ ต้มมันจั่งบ่เหม็น มันจั่งบ่เหม็น บ่มีกลิ่น ต้มแล้วก็มาขูด ขูดก็มาใส่ลิ้น แจ๋ลิ้นไม้ไผ่ เฮ็ดส่วนมากซุมื้อนี้ก็คนแจ๋บ่ค่อยเป็นปานใดดอก ส่วนมากก็อ้ายนี่แหละแจ๋ทีแรก อ้ายเสื้อดำ อ้ายบุญมีนี่ล่ะแจ๋ ผมก็ได้มาขอนำเพิ่นนำ บาดต่อไปซุมื้อนี้ก็ลูกชายผมเป็นคนสร้างสรรค์ เป็นคนแจ๋เอง แจ๋ลิ้นสะไน เขาก็เก่งของเขาอยู่ดอก แจ๋ให้ ครับ ขอบคุณครับ ครับ